มารู้ช็อปร้านเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และแบบ gift card และยังจำหน่าย ไอ ดี แบบ Anime Vanguards เช่น ไอ ดี ไก่เพชรหรือ ไอ ดี ตัว beta สุดตึง และยังมีแบบอื่นๆอีกมากมายเลยสำหรับใครที่สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับอาฮ่าในที่สุด Anime Vanguards ก็อัปเดตสักทีบิดมาเป็นโอ้โหกี่วันกี่ week โอ้ยในที่สุดก็อัปเดตสักทีนะครับท่านผู้ชมมานะครับผมก็หลังจากที่อัปเดตมาแล้วนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันก็จะเป็นเรื่องมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับส่วนตัวหน้าตู้ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นโกโจโทโดยูจินั่นเองครับคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ on top เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมในเรื่องนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเออทำการเปิดเอฟเฟกต์ นิดนึงให้มันมีเอฟเฟกต์หน่อยโอเคเปิด ปิด low detail เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม มาทุกคนในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาหนอนของโทจิกันนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าหนอนของโทจิเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็อันดับแรกเนี่ยในการที่จะหาหนอนโทจินะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมอย่างแรกเนี่ยเราต้องเล่น story ถึงด่านที่ หก ก่อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับผมก็จะเป็นเอ่อมันก็จะ drop หนอนโทจิอะไรเอาง่ายๆเลยท่านผู้ชม ซึ่งหนอนโทจินะครับก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้คือสำหรับใครที่กำลังตามหากันอยู่นะเออก็จะมี quest ให้ทำด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมทำถึง quest เอ่อ sacrifice and evo update unit แล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือไอ้ quest นี้เนี่ยเรา มันจะให้เราเนี่ยไปทำการเอ่อ evo ตัวละครที่อยู่ในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อโทโดหรือว่าเป็นโจโซหรือว่าเป็นโจโกะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะโอเคส่วนนิ้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกในคลิปหน้าแล้วกันเพื่อที่จะให้แบบว่าเออรวบรวมภายในเป็นคลิปเป็นคลิปไปนั่นเองครับคุณผู้ชม โอเคมาก็ตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะพร้อมในการพาไปสอนในการหาแล้วนะครับคุณผู้ชมมา โอเคนะครับผมผมก็ สำหรับด่านที่เราจะทำการหานะครับคุณผู้ชมมีแค่ด่านเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะคือด่าน Act หกนั่นเองนะครับผมก็เล่นได้ทั้ง normal หรือว่า nightmare เลยก็ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าผมขอเลือกเป็น normal ก่อนดีกว่านั่นเองครับคุณผู้ชมเพื่อจะให้แบบว่ามันจบไวนั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนตัวละครที่ใช้เล่นก็อ่ะแต่ผมขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนแล้วกันเนาะตัวละครที่ใช้เล่นนะครับก็จะมีแค่ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเป็นตัวละครจาก patch เก่าก็สามารถเล่นได้นั่นเองครับคุณผู้ชม โอเคลุยนะครับผมลุยลุยลุยนี่นะครับผมเวลาเรากดเลือกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี Curse Worm ขึ้นตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่เป็นหนอนนะกดสตาร์ทไปเลยสำหรับใครที่อยาก เอ เอฟ เค ฟาร์ม Cosmic ใน map Anime Champion Simulator แต่ยังไม่มีเวลาฟาร์ม วันนี้ผมขอเสนอ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท เอ เอฟ เค ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกรอกโค้ดอนิเมะหกเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการผ่านกันนะครับผม เพราะว่าไอ้ด่านนี้เนี่ยมันอาจจะมีความซับซ้อนนิดนึง เพราะว่ามันจะมีเจ้ามาฮิโตะที่แบบว่าคอยเกาะตามป้ายหรือว่าเกาะตามเสานั่นเองคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ เปิดมาแล้วผมกด yes นะครับผม แล้วก็กดวางตัวเงินไปได้เลยนะครับผม นี่วางได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอเงินเด้งกันนะครับผม ก็เงินน่าจะเด้งประมาณตอน wave สองประมาณนั้นมั้งแล้วก็เราจะได้เออวางเบจิต้าไปตัวหนึ่งนะเอลคุณผู้ชม เออแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางเขาเรียกว่าไงนะ level cap เนี่ยก็เพิ่มมาเป็นที่หกสิบแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะโอเคเงินเด้งวางไปนะครับผม มาเดี๋ยวผมมาสอนผ่านไปด้วยเลยนะนี่ โอเคนะครับผม ผมว่าไอ้ด่านนี้เนี่ยมันจะสนุกตรงที่เราต้องคอยจับมาฮิโตะนะครับคุณผู้ชม <laughs> เอาจริงมันก็ไม่สนุกหรอกคือมันเป็นอุปสรรคในการ เอ เอฟ เค นิดนึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังหาวิธีการ เอ เอฟ เค Infinity ให้ได้อยู่นะเอคุณผู้ชม เพื่อที่จะให้แบบว่าสามารถฟาร์มไปด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่าใครเดี๋ยวผมขอวางเบจิต้าตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่วางมาเลยนะ อ่าผมแนะนำว่าเบจิต้าเนี่ยตัวที่เก่งระดับหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเอาจริงเนี่ย คือตัวมันถ้าวางโดดๆเนี่ยคือแบบว่ามันจะเพิ่มอันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยลบยี่สิบ เอส พี เอ ด้วยนะคุณผู้ชมก็คือจะตีเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ยิ่งไอตัวที่มันเดินหลุดเดี่ยวมาเนี่ยเบจิต้าก็จะคอยจัดการให้แบบว่าโคตรดีเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมขอฟาร์มกันก่อนนะครับคุณผู้ชม ไอตอนที่อัปเดตเนี่ยคือผมตื่นมาตอนช่วงประมาณตีสี่ตีห้ามั้งนะท่านผู้ชมประมาณนั้นเลย แล้วก็ไอช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็บิดแหละท่านผู้ชมตอนแรกมันบอกจะอัปเดตตีสี่ใช่ไหมก็สุดท้ายก็บิดมาจนถึงประมาณ เอ่อเจ็ดแปดโมงนะครับคุณผู้ชมประมาณแปดโมงครึ่งเออผมจำได้แหละเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะไปนอนพอดีคิดว่าไม่น่าจะอัปเดตแล้ว สุดท้ายก็อัปเดตมานะครับคุณผู้ชมผมก็เลยคิดว่าเล่นให้สุดไปเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นแบบว่า เรียกว่าสุดก็ได้ไหมเพราะว่า Legend Stage ก็เคลียร์ครบแล้วท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้ก็ได้วิธีการหานิ้วมาแล้วคุณผู้ชม ก็เหลือแค่ทำคลิปอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมขออัพตัวเงินก่อนเนาะ อัพไปนะครับผม วันตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยอะผมยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่ตอน แปดโมงครับคุณผู้ชมเออผมตื่นมานั่งกินมาม่าไปก่อนเลยนะโอเค เออเออ โอเคเงินยังไม่มาก็รอไปก่อนนะครับคุณผู้ชม สำหรับตัวที่จะใช้จำกัดอุ้ยกำจัดเอมาฮิโตะนะครับคุณผู้ชมก็เป็นตัว mythic ปกติเลยแหละคุณผู้ชมผมจะใช้เป็นเบจิต้าอ่ะนี่มาฮิโตะโคลนออกมาแล้วคุณผู้ชม โอเคผมก็ขออัพนี้ก่อนปึ๊บ อ่ะ มาฮิโตะโคนอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้เลยนะมันก็จะนั่งอยู่ตามนี้แหละท่านผู้ชมบางครั้งก็โหนป้ายแบบตรงนี้บ้างนะท่านผู้ชมบางครั้งก็ไปเกาะเออไอเสาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมบางครั้งก็มานั่งตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แล้วแต่เนาะ โอเคตอนนี้ก็ wave อีแลปปะอีแลป wave อีแลปนะครับอีกประมาณเอ่อสอง wave นะมันก็จะออกมาแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัพไป โอเคตอนนี้ก็เบจิต้าชิวๆเลยนะท่านผู้ชมดูดิ แบบลงชิวๆเลยนะครับผม โอเคตอนนี้มาฮิโตะยังอยู่ที่เดิมไหม อ้าวมาฮิโตะไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มันโหนป้ายนะครับผมนี่โหนป้ายเลยนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ไหวก็ค่อยมาอัพก็ได้เนาะ แต่ว่าคือเอาตามจริงนะ อัพไปเถอะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะได้เคลียร์ไวแล้วก็รีบจบเร็วนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลย โอเค ตอนนี้มาฮิโปะทุยมาฮิโตะออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่หลังเสาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะทำการวางเบจิต้าไปเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับเป็น เอ้า อ๋อเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมก็คือมาฮิโตะเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามาฮิโตะเนี่ยมันจะชอบยืนแบบว่าเดี่ยวๆใช่ไหมท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเราใช้เบจิต้าในการจัดการเนี่ยมันจะแบบว่าบวกเอ่อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับผมก็เรียกได้ว่าโคตรเก่งเลยนะครับผมสำหรับเบจิต้าในการจัดการนะฮะ โอเคนะครับผมก็หลังจากนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม ใครจะวางอีกิจในการเคลียร์ไปเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมขอเป็นเอ่อวางเป็นอีกิจไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้จบแบบว่าไวๆนั่นเองคุณผู้ชม อาจจะมีผู้ติดขัดกันบ้างเนาะคือแบบผมตื่นเช้าด้วยไงคุณผู้ชม ผมตื่นตีสี่อ่ะเออตีสี่ตีห้ามันไม่ใช่เวลาตื่นผมเลยอันยังเอาจริงมันควรจะเป็นเวลานอนผมด้วยซ้ำนะ แต่เมื่อคืนผมก็นอนไวนะครับผมโอเค นอนเรื่องไปเยอะเดี๋ยวเข้ากลับเข้ามาในเกมกันดีกว่านะครับผม โอเคตอนนี้ก็อีกิจนะครับผมเบลอัปเกรดแปดแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็มาฮิโตะก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะมีไอ้เส้นๆตรงนี้มาใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็คือมันจะเป็นจากไอ้รถไฟของเขาเรียกว่าวิญญาณคำสาปนะท่านผู้ชมมันก็จะออกมาตามช่องนี้นะครับผม ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้นะครับคุณผู้ชม ก็มาฮิโตะเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะมันจะมีจุดที่มันอยู่เนี่ยประมาณ ห้าถึงหก จุดเลยนะท่านผู้ชมมันจะมีตรงนี้ แล้วก็บริเวณตรงนี้อ่ะตรงป้ายสองใช่ไหมแล้วก็ประมาณตรงนี้สามแล้วก็หลังเสา หลังเสาตรงนี้สี่ประมาณเนี้ยตรงนี้สี่แล้วก็ตรงนี้ห้านะครับท่านผู้ชมห้าแล้วก็ห้าหรือหกจุดวะเออถ้าใครแบบคิดจุดออกก็สามารถบอกผมได้นะท่านผู้ชมเท่าที่ผมเห็นก็จะมีประมาณห้าจุดเมื่อกี้แหละที่ผมบอกไปเนาะก็สำหรับใครที่กำลังจะแบบว่าทำ macro farm อะไรเงี้ยก็พยายามวางดักๆไปนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะโอเคตอนนี้เวฟสิบห้าแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคมาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแบบว่าไวมากนะโอเคเคลียร์ไปนะครับผมอันนี้คือผมได้ไอ้หนอนมาแล้วนะท่านผู้ชม ก็คือก็คือมาทำคลิปสอนนั่นแหละว่าง่ายๆเลยเพราะว่าผมแบบเล่นแบบว่าตั้งแต่อัปเดตเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับผมก็เล่นตั้งแต่แปดโมงครึ่งอ่ะเออสามชั่วโมงติดแล้วครับท่านผู้ชมโอเคมาเคลียร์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 ป้ายเรียบร้อยนะครับอันนี้มันจะมีอีกด้านหนึ่งนะอ่ะแล้วก็ระบบธาตุมานะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นธาตุมืดก็จะบวก attack ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่อยากให้มันจบง่ายหรือจบไวก็สามารถเอาตัวที่ตรงตามธาตุมาเล่นให้มันชนะธาตุแล้วก็เอ่อเพิ่ม damage ให้กับมันได้นะครับท่านผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยเนาะโอเคตอนนี้เหลือ สี่หมื่นห้าพัน นะครับท่านผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะอัปเดตไปก็ได้อะโอเค จบเจ้าไม่เล้าหรือนะครับผมจบแล้ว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 โอเคเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับผมเราก็จะได้เป็นตัว Curse Worm เป็นหนอนตัวนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะกด Return to Lobby ได้เลยนะครับท่านผู้ชม หนอนมันก็จะอยู่ในกระเป๋าเรานั่นเองนะฮะประมาณนี้เลย ไหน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 อ่ะนี่นะครับผมหนอนก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอ่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่ทำ quest อะไรเนี่ยถ้าเรากดเออ เขาเรียกว่าไงนะมันกดมันมันอ่านว่าอะไรวะผมยังอ่านไม่ออกเลย เออกด ซา sacrifice เออนั่นแหละท่านผู้ชมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเนาะพอเรากดไอ้ปุ่มสีเขียวไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีกดบวกมาตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มกระเป๋านะครับท่านผู้ชมเพิ่มช่องในกระเป๋าเนาะอันนี้คือผมเพิ่มมาแล้วยี่สิบห้านะครับท่านผู้ชมอ่ะอันนี้มันจะใช้ประมาณ สี่หมื่น นะครับผมในการเพิ่มอีกยี่สิบห้าช่องนั่นเองเนาะก็จะมีจำกัดอยู่ที่สามครั้งนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็สำหรับ quest เอ่อไอตอนแรกนะครับมันจะให้เราเนี่ยทำการตีบอสตามที่มันบอกสี่ตัวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะมีบอสเอ่อบอสดากอนนะครับผมบอสซูกุนะบอสโจโกะแล้วก็บอสมาฮิโตะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถไปเคลียร์ตามด่านที่มันบอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยเนาะอ่ะส่วนเอ่อ quest ล่าสุดที่ผมเจอนะครับผมผมก็ยังทำไม่เสร็จนะก็จะเป็นเอ่ออีโวเอาเอ่อตัวละครในอัปเดตนี้นะครับท่านผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวผมต้องไปนั่งทำเนาะก็น่าจะเป็นเจ้าโทโดแหละที่ผมจะเอามาสั่งเวยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับอัปเดตนี้นะครับผมก็ยังไม่ใช่สำหรับอัปเดตนี้ที่สำหรับเจ้าตัวหนอนนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ